สบายดีเด้อจ้าพี่น้องจ้ากะทักทายสบายดีพี่น้องบอกฝ่ายทุกคนเด้อ
นี่นี่นี่อ๋อเราใกล้
มื้อนี้เฮาได้ทำหน้าที่พี่น้องสีสีขาว ไอรอนนั่นเพิ่นบ่อยู่ แต่ดาวนะมาแต่ส่งเด็กๆเข้าโรงเรียนแล้วก็แวะเก็บหมักพริก แล้วก็บัดนี้สิมาสีข้าวจักสิสีได้จักสอบฮอดเวลาลงตลาดก็สิลงตลาด ไอรอนเพิ่นไปอะนะ ไอรอนไอบางไอขาวแล้วก็เอปานี เพิ่นไป อันนั้นไปงานนั่นหมันงานสู่ขอร้านไพ่พี่น้อง อัน ร้านชาย ร้านชายยายแกนพ่อใหญ่โทน สิเอาเมีย กะ เลยโทรมาบอกทางบ้านโทรมาบอกพ่อใหญ่ว่า ให้ไป ไปลาดกันอยู่อีหยังเมืองหยังวะ เมืองอาสาพรพี่น้อง
โอ้บ่ว่าแหละ
แล้วคุณพ่อน่ะบ่ได้ไปเพิ่นเลยมอบหน้าที่ให้ลูกให้เต้าไป หลานชายผู้ที่อันเรียนจบไปที่ดาวอันถ่ายคลิปลงไปวางหันเลยพี่น้อง เป็นลูกของอันนั้น
ที่ว่าอะไรก็ได้ว่าไปบาทละลาย
ลูก ลูกอ้ายกก อ้าย
ตั้งบอกพี่ก็บ่เป็น
อ้ายกก เป็นลูกลูกชายของเพิ่นนะก็เรียนจบ
เราบ่เคยเห็นเนาะ
เอาเมีย มื้อนี้นะพากันไปสู่ขอหลานไผ่ งานหมันพี่น้องเอ้ยทันละแต่งขอไว้ก่อน เราก็เลยได้นะถูกหน้าที่ที่เขา
ไปโทษชักอะไรเดี๋ยวมันก็ตาย ไม่ในเอาเนี่ยเอานมเนี่ยใช้
สิซีได้จักสอบเดี๋ยวก็หอดเวลา แล้วก็หอดเวลาไป ตลาดก็สิได้ไปตลาด เราก็สิ สีแบบเจ้าละสอบละได้ซะก่อน
โอ้ยอยากกินแกงทำไมอีกได้แล้วเขาสิแซ่บ จังว่าแหละ
น้ำไม้
บ่ป้องบ่แหนมมันแท้น่ะ
น้ำไม้กับบ่มี
งัวจ้อย อืม หาหลบรถน่ะเนาะ โอ้ยเราบ่มีเวลาดอกกูไว้
ผ้าปิดปากกับบ่มีสักใบ
พาไปป่าย้อนซื้อโศกหนึ่งบักใหญ่จักลงเอาไว้ใส่เดียว เรามีแต่ไปน้ำงัว
โอ้ยยามมื้อเช้าแล้วก็ไปแต่เช้า ยามมื้อแลงก็จนมืด ง่าย ปลาที่ปลาผมบ่ได้ซื้อมาไว้
หาผัวมีรถพิโก้ที่ผิวบอดบ้า จ้าเขาก็สิป้ากันเอาก็ได้ ได้โซบัตที่แท้นี่ เป็นได้ไหน มันรวยอย่างกลับมา เออ
ข้าวที่ดาวจะสีมื้อนี้มีอยู่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสอบพี่น้อง แล้วดาวสิสีได้จักสอบ สวยแล้วสิเพนแล้วห้าไก่เปิดทุ่งสี อัน ซุมเพิ่นพากันไปกะไปลาดกันอยู่ อยู่ครึ่งทางบ่อันเพราะว่า อ้ายของดาวนะเพิ่นอยู่พูนอยู่อยู่ไกลเติบพุ่นเนาะพี่น้อง อยู่ เมืองวิระบุรีอยู่แบบติดกับประมาณวันใกล้ๆอันแบบแถวแถวชายแดน ชายแดนลาวเวียดหั้นนะเพิ่นไปสร้างครอบครัวอยู่พุ่น และเพิ่นก็สิเดินทางมาแต่พุ่นแล้วลงมาลงมาเมืองอาสาพร ก็ไกลกัน ไปกันหลายตัวเมืองเติบพี่น้อง เพิ่นก็สิเดินทางมาบ้านบ้านเจ้าสาว ทางบ้านทางพี่ก็ไปลาดกัน ไปลาดกันอยู่พุ่น มาขอหลานไพ่ขอลูกไพ่จ้า ดาวก็ว่าอยากไปนำอยู่ อยากไปหาถ่ายแบบบรรยากาศแถวนั้นให้เบิ่งแต่ว่าค่าหน้าที่ภารกิจ <laughs> ก็เลยบ่ได้ไป บ่มีผู้อยู่นำคุณแม่แล้วก็บ่มีผู้เบิ่งงัวแล้วก็บ่มีคนเอาหนูมะนาว ก็บ่มีคนสีข้าวแล้วก็ดาวก็สิลงตลาดแน่ ก็เลยบ่ได้ไปนำนั่งสีข้าวบ่มีผ้าปิดปากพี่น้องก็เลยออกมานั่งอยู่หน้าประตูโรงสีหน้าทางเข้า บรรยากาศมื้อนี้ก็ อากาศดีจบเจือพี่น้องเอ้ย ครึมๆแล้วก็มีลมนำ ตอนนี้ดาวสีขาวได้ สองสอบกำลังสิแล้วสอบที่สาม ขาวขาวขาวงาม เต็มถังแล้ว ข้าวเหนียวพี่น้องจ้า สอบที่สามกำลังสิแล้ว แล้วดาวก็สิซีอีกสอบหนึ่งก็ย่า ลงไปเกียมของขายไปตลาด สีสี่สอบรวมทั้งเบิด ในห้ำ ห้ำก็ขายบ่ออก เงินก็ค้างอยู่น้ำห้ำนี่ เต็มเลย อันนั้นจะเป็นเข่า อันนี้จะเป็นห้ำค่ะ สอบห้ำ บ่มีไผใจดีมาเมาห้ำเลย ก็ได้ขายอยู่พี่น้องเอ้ยขายมือละสอบสองสอบไป เอาก็คอยขายไป อันนั้นจะเป็นเข่า เข่าเก่าก็เหลืออยู่หาหกสอบ แล้วก็สิมีข้าวพี่น้องเอามาให้หาสอบเพิ่นเฮ็ดนาอันหน้าดาวแล้วเพิ่นค่าเพิ่นให้ค่า ค่านาให้หาสอบ พอดีมันตื่มกันยังย่านข้าวบ่พอกินอยู่พี่น้องเอ้ย ห้ามกะคันมีคนมาเมาแบบเทื่อละหาสอบสิบสอบจังซี่ก็เออก็สิบ่อ้างปานใดอันนี้เฮาขายไปมื้อละสอบสองสอบข้าวเฮาบัดได้สีทุกมื้อหั้นนะห้ามมันก็เลยแบบ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวแล้วนี่เฮาก็สิลงเมือเกียมของขายลงตลาดจ้า ต้องแล่นนำเวลา เวลาก็รู้สึกว่าเดินไวไว โอเคจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ดาวก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ดาวเขาเบิ่งเขาส้มคลิป เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อจ้า